วันนี้ผมจะพามาดูตัวของ AR insole จากค่าย rigorer นะครับ ช่วงหลังๆมา insole ถือว่าเป็นหนึ่งใน gadget ของนักบาสที่หลายๆคนต้องมี ตัวนี้ก็จะเป็น insole ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของทางค่าย rigorer จริงๆ มันออกแบบมาให้ใช้กับตัวของ เอ อาร์ หนึ่ง เอ อาร์ สอง หรือว่า เอ อาร์ สาม ที่ผมเคยแนะนำไปว่า insole ไม่ค่อยอยากให้เปลี่ยนจากรองเท้าเดิมเท่าไหร่ เพราะว่าผมมองว่ามันจะทำให้ performance มันค่อนข้างที่จะเพี้ยนไปจากเดิม ถ้าจะเป็น insole จริงๆ ผมแนะนำว่าให้ซื้อ insole ที่ค่อนข้างจะมีคุณภาพ โดยรวมทางแบรนด์เคลมว่าเป็น insole สาย performance balance เท่าที่ผมลองจับแผ่น อี วี เอ ก็จะค่อนข้างมีความนุ่มแล้วก็ความ firm ส่วนตรงส้นก็จะมีความหนากว่า ด้วยความที่ผมมีแต่ insole นะไม่มีตัวของ AR ผมก็เลยเอามาลองเปลี่ยนกับตัวของ Peak Attitude สี่จุดศูนย์ ซึ่ง performance ที่ออกมาผมต้องบอกเลยว่ามันยังวัดอะไรไม่ได้ จริงๆ ทางแบรนด์ก็พูดอยู่ว่าควรใส่สัก สองถึงสาม ครั้งก่อนเพื่อให้ insole เข้ากับเท้าของเรา การ test ครั้งแรกก็เลยอาจจะไม่ค่อยรู้ประสิทธิภาพสักเท่าไหร่ สิ่งที่ผมสัมผัสได้จาก insole ก็คือตรงส้นจะมีการรองรับแรงกระแทกที่ค่อนข้างดี เหมือนเวลาลงน้ำหนักส้นแล้วมันจะกระจายน้ำหนักไม่ค่อยปวดเท้า ส่วนความดีดความเด้งยังสัมผัสไม่ได้ เพราะว่า insole ของ Peak รุ่นนี้มันก็ค่อนข้างที่จะมีคุณภาพกว่า insole ที่แถมมาให้ในรองเท้าทั่วๆไป สรุปการ test วันแรก insole น่าจะเป็นสายดูดซับแรงกระแทก เหมาะกับเอาไว้ใส่รองเท้าที่มีความแข็งกระด้าง หรือใครที่ต้องการเพิ่มประสิทธิภาพรองเท้าให้มีการรองรับแรงกระแทกให้ดีขึ้น แต่จริงๆแล้ว insole น่าจะออกแบบมาให้ใส่ในรุ่นของ AR มากกว่า ไม่ว่าจะเป็น AR หนึ่ง เอ อาร์ สอง เอ อาร์ สาม ถ้าผมไม่ขี้เกียจผมจะมาสรุปให้อีกทีถ้าผมได้ใช้งานมันบ่อยๆ